สาธิตการถ่ายดำน้ำครับ เอ จี เอ Ultra สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราก็จะไปเล่นน้ำกัน แต่จะเป็นที่ไหนเรายังไม่รู้นะครับ ว่าจะไปเล่นที่ไหนดีนี่จะพาสองแสบนี่ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำไหม
ไป
ไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนคอยติดตามเลย วันนี้สวนน้ำเชียงใหม่ที่ไหนเด็ดๆ เดี๋ยววันนี้เราไปกัน
โอ้
วันนี้นะครับเราก็ออกเดินทางจากตัวแม่โจ้นะครับ จะไปหาเล่นสวนน้ำนะครับจะพาเจ้าแสบน้อย แสบใหญ่นะครับ ไปเล่นน้ำกันนะครับ ก็ลองดูว่า ทีแรกเมื่อวานนี้ไปแกรนด์แคนยอนมาแล้วนะฮะ ไปแกรนด์แคนยอนมา
มันจมน้ำพอดี
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะ แต่เดี๋ยววันนี้จะไปที่ใหม่นะครับ เดี๋ยวแกรนด์แคนยอนแล้วค่อยกลับไปรีวิวใหม่นะฮะ ถ้ามีคนชอบคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้อีก สวนน้ำ Tube Trek Water Park นี่พาไอ้สองตัวนี้ไปเล่น นี่ฮะ
อ๋อมีอันบอกว่า
ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ฮะ นี่โปรโมชั่นครับ ร้อยเก้าเก้า สามเก้าเก้า วัดส่วนสูง ร้อยสามสิบห้าเซน ป้าย
ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารร้านกาแฟร้านค้าต่างๆ อันดับแรกไปถึงจุดเติมเงินปั๊บขอเติม wristband ก่อนเพราะข้างในจะไม่ใช้เงินสดซื้อของไม่ได้ใช้สาย wristband นะครับเออเติมเงินเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคืนให้เราโอเคนะครับ
เข้ามาแล้วชวนมาเนี่ย
เราจะเล่นอันนู้นก่อนนะให้มาเล่นอันนู้นก่อน
นี่ฮะ เป็นบันไดภายในสวนน้ำ
นะจะจะไปเล่นอันนู้นก่อน
เล่นอันไหนลูก
อันนู้นเหมือนทะเลอันนี้จะไม่เอาอันนี้ของเด็กอนุบาลอนุบาลอันนี้เล่นอันนู้นไม่ได้นะ
นี่งอแงจะเล่นน้ำแล้วครับนี่ นี่ก็มีเครื่องเล่นนะ มีเครื่องเล่นมีอ่างน้ำ แล้วก็มีชูชีพให้ นี่ อันนี้ก็น้ำไม่ลึกนะ ก็ไม่ลึกเล่นได้เนี่ยวินเนอร์เล่นได้ อ่าเดี๋ยวใส่ชูชีพก่อนนะ นี่ลงไปแล้ว ลึกไหมลึกไหม ลึกไหมลึกไหม
ไม่ลึกเลย
นี่ฮะ เราขึ้นมาเล่นด้านบน สวนน้ำ Water Park Chiang Mai ครับ ไอ้ Tube Park Chiang Mai ผมจะลองดู จะอะไรเด้อ ใส่ลงเว้ย ว้าย จะไหลปะวะ นี่เล่นเล่นน้ำพุ เออ นี่เลยนี่เลย นี่นี่นี่ ทำอะไรทำอะไร ดูผลงาน แต่เนี่ยพูมาแล้วเนี่ยพูมาแล้วเนี่ย พูมาแล้วเนี่ย เฮ้ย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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เร็ว แกะไม่ได้เออน้ำขึ้นอีกแล้วน้ำขึ้นอีกแล้วน้ำขึ้นอีกแล้วเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปไปหาเตอร์กันปะ เวียน เวียน ไปหาพี่เตอร์กันไปแล้ว ไม่ได้แกะไม่ได้นั่นน่ะ
ป้าเต้จะไปเล่นอันนู้นก่อน
เล่นอันไหนลูก
อันนู้นเหมือนทะเลเลย
ไปสิไปสิ อ้าวลองดิ นี่ก็เป็นบริเวณ หาดเทียมนะครับ ลึกเลย ลึกดิ มันจะเป็นคลื่นไง ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย อันนี้เป็นทะเลจำลอง สาธิตการถ่ายดำน้ำครับ เอ จี เอ็ด Ultra
เอาไหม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 
อะ
เอาไหม
ทำไมอ่ะ
เอาอีกทีดิ
ถ่ายดำน้ำครับ <laughs> เดี๋ยวไปส่วนที่ลึกที่สุด ไปไปไปส่วนที่ลึกที่สุดว่ายมา ตีขา ต่อแขน ต่อแขนตีขา ขาเราเออ เออเออยืนยืนนี่ ยืนได้ไหม ว่ายดิว่ายดิว่ายกลับไปนู่นนี่หันหลังกลับไปว่ายเลยเอามือตีน้ำเลยมือตีน้ำขาดีดมือตีน้ำขาดีดไป ดีดขา ดีดขาที่ ดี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  ที่หมาเอ้ยยืน ได้เรื่องเลย ก่อห่วงยางเร็ว ว่ายน้ำไปแล้วเหรอ ฮะ นี่มายืนว่ายน้ำ เออ เอาดำไปดำไปถ่ายให้ อืม เอาดำ ดำมานี่ เหนื่อยไหม ไป อาบน้ำเสร็จแล้วกลับบ้าน เป่าผมก่อน ลุก
ใช้ยังไงใช้ไม่เป็น นะเด็กเราใช้เอง เฮ้ย
มีล็อกกงล็อกเกอร์ให้เก็บของเลยนะ นะฮะห้องน้ำเขาโอเคอยู่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านในล็อกเกอร์ให้เก็บของนะฮะ เหมือนทั่วๆไปครับ
แห้งละ
เสร็จแล้ว กลับบ้านเรา ก็กลับบ้านกันนะครับจน นี่ กลับบ้านกัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ อ่ะนะครับก็ วันนี้เสร็จภารกิจท่องเที่ยวสวนน้ำแห่งที่สองก็ Tube Trek Water นะครับ ก็วันนี้ก็สนุกดีครับราคาก็น่ารักนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกท่านนะครับก็ อ่าเล่นเครื่องเล่นได้ สองสามโซนนะครับสามโซน นะครับก็มีโซนล่องแพมีโซนอ่าสไลเดอร์เด็กแล้วก็ โซนทะเลนะครับก็ถือว่าคุ้มครับสำหรับผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เด็ก ก็ราคาเดียวกันแต่ถ้าไม่ถึงสูงไม่ถึงเก้าสิบเซนอย่างวินเนอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างวินเนอร์นะครับก็เข้าฟรีครับก็ใครที่มีลูกเล็กก็ได้อายุขวบกว่าอะไรพวกเนี้ย ก็เข้าฟรีมาเล่นได้นะครับ น้ำก็เป็นน้ำคลอรีนนะไม่ใช่น้ำเกลือนะไม่เค็มนะฮะก็เครื่องเล่นก็ถือว่าโอเคนะครับ บริการก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ก็ อ่าอย่างว่าล่ะอยู่ใกล้ๆกับอ่าแถวโรงพยาบาล อะไรอ่ะ แถวบ่อสร้างครับ นี่ฮะสวนน้ำนี้นะครับก็จะอยู่แถวบ่อสร้างนะครับ ห่างบ่อสร้างไม่เท่าไหร่ก็ พาลูกพาหลานมาเล่นได้ช่วงหน้าเดือนเมษายนนี้ครับที่เชียงใหม่นะครับก็ใครจะมาก็มาได้เลยนะครับถ้าจะเล่นทุกอย่างเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ถือว่าไม่แพงนะ แต่ผมไม่ได้ adventure ขนาดนั้นนะครับพาเด็กๆมาเล่นซะส่วนใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อพีเตอร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย